ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ <coughs> นี้ นะครับผมจะมา ย้อนวัยเด็กของตัวเองนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปประมาณ30ปีที่แล้วเนี่ย เด็กผู้ชายสมัยผมนะ ผมคิดว่าน่าจะต้องมีไอ้เนี่ย เพราะฉะนั้นผมก็เลยสั่งมาจาก เว็บออนไลน์เว็บหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลย มันนึกถึงสมัยเด็กเลยจริงๆเชียร์ ห่อดีจังเลยเว้ย
A few moments later.
ชั้นแรกผ่านไป ชั้นแรกผ่านไปยังมีชั้นที่สองอีก ให้กูไขอีก ก็ถือว่าเขาห่อดีนะครับ ก็ ห่อดีห่อดี เราต้องคิดว่าเขาป้องกันสินค้าของเราดีนะฮะ ของที่เราสั่งมาก็ถือว่าห่อดี ได้รับ ความปลอดภัยปลอดภัยไม่ใช่ปลอดภัย ท่านแน่ ให้มันได้อย่างนี้สิ มึงจะห่อดีอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> อันนี้ก็น่าจะทะลวงเข้าไปสู่ สินค้าของเราได้แล้วนะฮะที่สั่งมา2 วันแล้วเพิ่งมีเวลามาแกะดูนะครับเพราะช่วงนี้ ไปงานนั่นโน่นนี่มานะครับ อันนี้ก็ครบรอบวันเสียของอากงผมนะครับ คลิปช่วงนี้ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะไม่ได้เล่นเกมเลย 4-5 วันนี้ยุ่งมากๆนี่นะครับ ฮันแน่ มาแล้ว ชั้นที่4และนี่คือ นี่ ไม่นึกว่ามันจะกลับมาอีกนะครับจริงๆมันกลับมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ผมยังไม่ถูกใจซีรีส์นั้นแต่ผมเลย รอตัวนี้นะครับ ดูกัน สมัยเด็กก่อนเนี่ยมันจะชื่อว่าโดราเอมอนนะฮะอันนี้ตอนนี้มันน่าจะติดเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เนาะมันก็เลย เปลี่ยนชื่อเป็นช็อกโกบอลนะฮะ นี่ Metal Hero กาแล็กซี่ยอดมนุษย์ ชอบมาก ครับ Metal Hero เนี่ยตัวที่ผมชอบที่สุดคือตัวนี้นะครับนี่ให้ดูตรงนี้ตัวนี้นะครับชอบที่สุดเลย ชื่อว่าสปิลบันนะครับนักรบ อัศวินทะลุมิติอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมจำชื่อ หุ่นยนต์เขาได้ด้วยนะ ชื่อว่า แกนนัสกายานแกนนัสกาครับสามารถแปลงร่างเป็นปืนแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยนะ มืดไหมเดี๋ยวผมขอเปิดไฟที่ห้องก่อน
A few moments later.
โอเคสว่างขึ้นมาหน่อยนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชาลีบัน เนาะอันนี้ไชเดอร์ อันนี้เกียร์บันอันนี้จัสเปียน นะครับสปิลบัน เมทันเดอร์ จิระยะนะครับไอ้นี่ฉีกหน่อยเป็นทีมนินจานะฮะ นี่จีบันนะครับตำรวจเหล็กจีบันไอ้นี่ หน่วยช่วยเหลือวินสเปกเตอร์ แล้วก็โซนเบนนะครับผมดูมาถึงซีรีส์นี้เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ดูนะครับเพราะว่าขึ้นมัธยม ไม่มีเวลาดูเพราะว่าเป็นต้องไปซ้อมกีฬานะเป็นนักกีฬาโรงเรียนดูมาถึงนี่ดูได้นิดเดียวนะครับก็ต้องไปซ้อมกีฬาส่วนไอ้พวกนี้ไม่รู้จักชื่อแล้ว ไอ้นี่คาบุโตะหรือเปล่าไม่มั่นใจนะอันนี้น่าจะเป็นทีมด้วง ไอ้สี่ตัวนี้ไม่รู้จักนะครับแต่พวกนี้รู้จักหมด เนาะ โอเคสมัยเด็กนะครับมันก็จะ แลกเนี่ยเห็นไหมแลกได้ให้แลกได้ให้แลกได้อันนี้อะไร สะสมครบ2เล่มแรก photocard box set 1ชุดนะครับ สมัยก่อนมันจะเป็นหุ่นยนต์นะ แต่ไม่รู้เดี๋ยวดูไปด้วยกันแล้วกันว่ามันจะแลกอะไร1เล่ม แลกอะไรเนี่ย laser card box set ไม่มีละเลขได้แลกได้แค่นี้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของแต่ละตัวนะครับ นี่ก็จะมีเบอร์บอก หน้ากลาง เป็นโปสเตอร์ นี่นะครับ จีบัน จีบันอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางเลยนะ นี่นะครับ จะนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สมุดหน้ากลางมีอะไรอีก ไม่มีละ นะครับเหมือนว่าเขาจะพยายามทำออกมาเป็นหลายๆซีรีส์นะ เนี่ย ทีนี้สมัยแต่ก่อนเนี่ยเล่มนี้ผมก็เคยมีแต่ว่าสะสมไม่ครบนะครับสมัยก่อนมันจะมีดราก้อนบอลมีซามูไรทูเปอร์มีสตรีทไฟเตอร์มีดราก้อนเควสนะครับ แล้วก็มีหุ่นยนต์ แล้วก็พวกขบวนการเซนไต5สีนะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ35 ปีแล้วอันนี้จีบันรูปจีบันนะจีบันตำรวจเหล็กจีบัน อันนี้ไชเดอร์ตำรวจอวกาศไชเดอร์นะฮะ มันไม่มีของที่ว้าวเหมือนสมัยแต่ก่อนนะสมัยแต่ก่อนคือ ถ้าจำไม่ผิดหนึ่งเล่มเนี่ยแลกนาฬิกาเป็นรูปยานได้ครับแล้วก็2หรือ3เล่มเนี่ยแลกหุ่นยนต์5เล่มแลกหุ่นยนต์ได้ไหม แล้วก็ถ้าเกิดครบ10เล่มหรือ20เล่มนี่แหละมีเขาจะ เหมือนให้แลกเป็นเครื่องเกมนะ เครื่องเกมแฟมิคอม อ่ะ นี่ก็เป็น ช็อกโกบอลนะครับแต่ก่อนเป็นรูปโดเรมอนอยู่นี่นะครับ เด็กๆสมัยแต่ก่อนถ้าเกิดว่า ซื้อได้การ์ดที่ซ้ำนะครับเราก็จะไปเขี่ยเล่นกันกับเพื่อน นะครับ นะ ก็เป็นการ์ดไอเนี่ย ช็อกโกบอลเนี่ยซื้อมาปุ๊บ ทิ้ง ส่วนไอ้การ์ดเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยสมัยแต่ก่อนมันจะเป็นซองใสๆนะครับ มันมี trick อันหนึ่งก็คือว่าผมอะ หน้ามึนมากซื้อไปเลย ปุ๊บ ซื้อไป2กล่อง มันซ้ำทั้ง2กล่องผมเลยไปขอเปลี่ยนนะครับแกะดูแล้วเรียบร้อย รู้ว่ามันซ้ำทั้ง2กล่องก็เลยไปขอเปลี่ยนนะครับ เขาก็ให้เปลี่ยนนะสุดท้ายไอ้ตัวที่เปลี่ยนมาแม่งก็ตัวเดิมเพราะว่ามันล็อตเดียวกัน ในใจคิดว่าไอ้ซัด โอเคผมก็เด็กหนวดนะต้องบอกว่าตัวเองเป็นเด็กหนวด อ่ะ ก็จะมีเบอร์อยู่ด้านหลัง อันนี้จากเรื่องอะไรจำไม่ได้ครับ อันนี้ ชาลีบันอันนี้ชาลีบันแน่นอน นี่ไชเดอร์ นี่โซนเบน นี่จากเรื่องอะไรวะจำไม่ได้ นี่ไม่ได้ดู อันนี้หุ่นยนต์ของเรื่องจัสเปียน หุ่นยนต์ของพระเอกนะครับหุ่นยนต์เรื่องจัสเปียน อันนี้น่าจะ มาจากเรื่องสปิลบันนะครับ อันนี้ เลดี้อะไรวะ เป็นคู่หูของสปิลบันนะครับเลดี้ไดอาน่าหรือเปล่า ส่วนนี้เป็นพี่สาวของสปิลบันนะครับตอนแรกโดนล้างสมองมาแล้วก็ พอน้องชายกลับมาช่วยได้ก็มาช่วยน้องชายต่อสู้นะครับ ก็แปลงร่างได้เหมือนกันชุดสองคนนี้จะเหมือนกันนะครับ ไดเลออนผมจำชื่อได้ละไดเลออนตัวนี้ไดเลออน อันนี้จิบัน อันนี้จิระยะนะครับจิระยะจะมีอยู่2เกราะเกราะจะมีอยู่2เกราะฮะให้ดูอันนี้ครับ อันนี้จะเป็น battle suit ที่แบบชุดแรกนะครับแต่อันนี้ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้จะเป็นประกอบตาประกอบเกาะไหล่เพิ่มเข้าไปนะครับจะทำให้แข็งแกร่งมากขึ้นนะดูมันจะไม่เหมือนกัน ไหมไม่เหมือนกัน จะประมาณนี้นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็คือผมก็สั่งอันนี้เพิ่มมาด้วยแหละ สั่งอันนี้เพิ่มมาด้วยมาแกะดูแล้วกันชุดนี้รวมส่งแล้ว300กว่าบาทนะ ซื้อเพราะอยากกลับไปอยู่วันเก่าแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนผมมันถ้าผมไปชวนมันเขี่ยการ์ดเล่นเนี่ยมันจะเล่นกับผมหรือเปล่านะ แต่ก่อนผมก็เล่นนะแต่ไม่เซียนเท่าไหร่อะ นี่ ซื้อมาเนี่ยครับ นี่ซื้อนี่ ก็ คิดว่าคงไม่สะสมให้เต็มนะครับ คงซื้อมาลองดูแรกๆ คงไม่สะสมให้เต็มเล่มหรอก อันนี้ซื้อสนองนี้ตัวเองเฉย ช็อกโกบอล นะครับ ซื้อได้ที่ ผมซื้อจาก Shopee นะครับ เซเว่นจริงๆก็สั่งได้นะ ผมเห็นแวบๆในเซเว่นอยู่ สั่งได้ มันก็มีกี่กล่องแล้วเนี่ย12 กล่อง มา unbox ดูสักกล่องหนึ่งแล้วกันนะครับ แกะกล่องนี้ ว่ามันซ้ำกันหรือเปล่า สมัยแต่ก่อนเนี่ยถ้าซ้ำกันมันจะมี ในเล่มไหมเนี่ยครับในเล่มเนี่ย ถ้าเกิดซ้ำกันเนี่ย มันจะมีให้แลกได้เว้ย เนี่ย มันจะมีให้แลกได้นะ แต่ก่อนนะ มันจะมีตัดไอ้ตรงเนี้ย ให้เอาไปแลกแล้วก็ให้เอาการ์ดเก่าของให้เอาสติกเกอร์อันเก่าเนี่ย ไปแลก เบอร์ที่เรายังไม่มีนะครับ เนี่ย อันเนี้ย ไปแลกในเบอร์ที่เรายังไม่มี แล้วก็มันจะสามารถสั่งซื้อได้ด้วย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมซื้อสมุดเนี่ยหลายเล่มเพื่อเอาไอ้ตัวนั้นน่ะ เพื่อเอาไอ้ตัวแผ่นสั่งซื้อ แต่คิดไปคิดมาว่าทำไมกูไม่ไปถ่ายเอกสารเอาวะไอ้สัตว์ อีกซองหนึ่ง ดูแล้วกันนะครับ ซองสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะ ต้องไปงานต่อครับ นี่แว็บ มารีวิว ซ้ำไหม ไอ้นี่น่าจะอันเดียวกันนะเนี่ย ใช่ปะแต่ว่าอันนี้มันเป็นสติกเกอร์วงวิงอ่ะ เนี่ยนะครับมันก็จะเรียงต่อกันได้อย่างเงี้ย โอ้ยแต่ก่อนติดกันสนุก Street Fighter เนี่ย นี่ครับ ก็จะต่อกันเป็นภาพเดียว เป็นภาพใหญ่ๆได้ นี่จากจีบันแน่นอนนี่นะครับจีบัน จิบบ่าว ไอ้พวกวุ้งวิงวุ้งวิงอย่างเงี้ยกูต้องติดด้วยเพราะว่าเนี่ย เอ้ยนี่ครบเซตว่ะ เว้ย นี่ครบเซตอันนี้ครบเซตนี่ครบเซต นี่ครบเซตเยี่ยมเยี่ยมครบเซต ต้องติดไหมอ่ะอันนี้ต้องติดไหม หรือว่ามันมีมาให้จำกัด เราติดแค่สติกเกอร์อันนี้ดีกว่าปะ ที่มันไม่ใช่วุงวิงอ่ะ เราติดแบบที่ ไม่ใช่วุงวิงกัน เนาะ มีอะไรมั่ง เบอร์ต้นๆ โอ้เต็มไปหมดเลย เรื่องไงดี <laughs> ตื่นเต้า เบอร์32เนี่ยครับเขาก็จะมีเบอร์ เนี่ยก็จะมีเบอร์บอก แล้วก็เบอร์นี้มาติดตรงนี้ แล้วก็อย่างเนี้ยครับมันก็จะมีคำอธิบาย เนาะ อย่างเช่นเนี่ยรูปนี้เขาจะว่า ลิลี่ ผู้ช่วยและแฟนสาวของอิกะเดนนะครับจากดาวเบิร์ด ถึงแม้จะไม่มีความสามารถพิเศษอะไรแต่เธอก็เป็นตำรวจอวกาศหญิงที่ได้ รับการฝึกมาอย่างหนักจึงสามารถช่วยเหลือชาลิบันต่อสู้กับพวก มาโดได้เป็นอย่างดีนะครับเนี่ยเราก็ติดลงไปนะครับแต่ผมไม่ติดดีกว่า รอแกะออก แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผม ได้อะไรมั่งนะได้ติดอะไรมั่งโอเค ก็ผมขอปิด part เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวจะมี insert รูป ไอเนี้ยให้ดูด้วยว่าติดตรงไหนไปแล้วบ้างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนเขานะ โดยเฉพาะพวกเด็กหนวดเด็กหนวดอย่างเราอ่ะมันต้องเล่นอย่างนี้เว้ย ต้องเล่นอย่างนี้ สมัยแต่ก่อนน่ะ คุณเคยเขี่ยการ์ด เคยเขี่ยสติกเกอร์แลกกันอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเป็นเด็กหนวดอย่างผมนะ เขากลับมาแล้วจริงๆเขากลับมานานแล้วแต่ ผมชอบซีรีส์นี้เป็นพิเศษนะครับซีรีส์ Metal Hero นะฮะ โอเคแล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงคือตอนนี้คลิปที่ผมพาคุณแม่คารสาไปเที่ยวที่น่านนะครับก็ ยอดวิวผม ดีใจมากเลยทำ YouTube มา ยอดวิวเกิน 5,000 คลิปแรกนะครับ หวังว่ามันจะไปถึงแสนวิวได้นะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็ขอขอบคุณ ทุกยอดวิวยอด Subscribe ที่มันเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับมาณที่นี้เลยนะครับ3อาทิตย์หลังจากที่ผมไม่ใช่3อาทิตย์4อาทิตย์หลังจากที่ผมปล่อยคลิป ไปเที่ยวน่านออกไปเนี่ยซับผมดีดขึ้นอย่างกระจุยกระจายนะครับเยอะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับซึ่ง ผมก็ยังจะเล่นเกมนะฮะทริปเที่ยวก็ จะพยายามมีเพิ่มขึ้นให้เยอะเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวรอดูทริปต่อไปว่าจะไปไหนกันแล้วกันตอนนี้ก็ดูผมเล่นเกมไปพลางๆก่อนแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ฝากรักษาสุขภาพด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศเริ่มหนาวแล้วอย่าลืมใส่เสื้อตัวหนาๆห่มผ้านอน นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Gaming Bike Rider นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ